เราทุกคนต่างเคยเป็นเด็ก เด็กที่เต็มไปด้วยคำถาม ความสงสัย และใจที่อยากรู้อยากลอง เราสร้างพื้นที่ให้เด็กเป็นนักเรียนรู้ ที่กล้าคิด กล้าทำ และเห็นคุณค่าในตัวเองกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัว
มาดูอนุบาลกัน
อนุบาลเป็นวัยกำลังเล่น เรียนรู้ผ่านการเล่น มือได้สัมผัส
ชับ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 เลย
ได้ลงมือทำ รู้จักช่วยเหลือตัวเอง พร้อมเรียนรู้ทุกเรื่อง
This is our primary. The color is orange. Orange. Yes, it's morning, but there is no sun.
ระดับชั้นประถม ช่วงเวลาต่อยอดความเข้าใจ จากการเล่น สู่ลงมือทำจริง
ตรวจร่างกาย
ดูแลตัวเอง ดูแลเพื่อนๆ เรียนรู้ทั้งสามภาษา รู้จักพูด รู้จักฟัง
ที่ปะการังกำลังเติบโต
ทำงานร่วมกันเป็นทีม รักที่จะอ่าน
ครูอยากไปอำเภอไหนมากที่สุด ให้ผมหาอำเภอไหน
เด่นชัยสิ
เด่นชัย
เนยเห็นไวจังเลย
ใช้เทคโนโลยีเป็น มีความคิดสร้างสรรค์ เติบโตอย่างเข้าใจและเคารพในความแตกต่าง เป็นเด็กที่เก่งคิดใช้ชีวิตเป็น